พูดคุยกิจกรรมคุกกี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมของ Merry Christmas นั่นเองนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่า คือจริงๆเนี่ยตัวเกมมันมีอย่างนี้ เห็นป่ะ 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีให้เราเก็บอยู่ครับ แล้วทีเนี้ยพอเก็บแล้วมันก็จะมีศูนย์แลกเปลี่ยนด้วย ทีนี้เรามาดูของแลกเปลี่ยน ผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เพราะส่วนนี้เราสามารถลงด่านลงแรงอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันเก็บได้เรื่อยๆ อยู่แล้ว แลกเศษก็ได้ เอา เอส เอส อาร์ ไปย่อยก็ได้ เอา อาร์ ก็ได้ อะไรเงี้ย ก็ย่อย คือเราหาได้ ผมเลยมองว่าไม่ได้สำคัญนะครับ แต่ประเด็นที่มันสำคัญคือตรงนี้ครับ ในส่วนของอันบนนี่ เห็นปะซันต้ามาแล้วเนี่ย และดูที่รางวัลพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นรอบ เห็นไหม มันมีเป็นรอบนะครับ แล้วทีเนี้ยไอ้รอบไหนที่มัน สำคัญคือเป็นไม่ได้อยากให้เพื่อนๆเก็บกันให้ครบอะนะ ถ้าเป็นไปได้นะ อารอบที่สำคัญใช่ไหม ปึ๊บ เนี่ย ตัวอัญเชิญ เห็นปะ แต่ว่ามันสุ่มนะ ผมมองว่าดีสุดก็คืออันนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นของฟรีอ่ะ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ได้จะของเป็นประมาณนี้ เห็นปะเห็นปะเนี่ยเนี่ย ของต่างๆพวกเนี้ยสำคัญไหมก็ถือว่าก็ถือว่าสำคัญอยู่ดีนะ เอาไว้ให้เราเล่นแบบ ฟรีๆแล้วกัน มันเป็นกิจกรรมอ่ะ เล่นไปเถอะ แต่ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะผมไม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปแลกตรงนี้กันอะ หลักๆคืออย่างนี้เลย คลิปนี้อย่าแลกครับ ทางที่ดีสุ่มครับ อย่างเงี้ย สุ่มไปเลยครับ เห็นปะมันเป็นรอบๆ มันเป็นของที่เราต้องใช้อยู่แล้ว เก็บไปเถอะครับ เอาไปรอบๆ เอาให้ครบ เนาะ ถ้าไปไปได้นะ ทำอย่างนี้นะ ย้ำดีๆแล้วนะ แลกตรงนี้เอานะ อย่าไปแลกตรงนี้นะ เพราะมันไม่คุ้ม โอเคเนาะ แต่ถ้าวันสุดท้ายเศษมันเหลือ เก็บตรงนี้ครบแล้ว ก็จะแลกก็ไม่ว่ากัน แต่ขอให้เอาตรงนี้ให้ครบก่อน สำหรับใครที่ชอบเกม Black Clover เพื่อนๆ จะสามารถโหลดได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผม หากใครโหลดแล้วก็มาเล่นเป็นเพื่อนกันเนาะ